รับมอบตรงนี้แล้วเนี่ยการบริหารจัดการหลังจากนี้จะเป็นยังไงครับรองครับ
ก็เดี๋ยววันนี้ท่านนายกวัฒนาแตงมณีนายกอบตพันท้ายนรสิงห์ มอบโรงพยาบาลสนามขนาด 1,000 เตียงนะครับในศูนย์วัฒนาแฟคทอรี่ให้ทางจังหวัดนะฮะจังหวัดก็บริหารจัดการโดยเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นเนี่ยเราประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับ เพื่อที่จะมาดูว่ากรณีที่เราพบเชื้อได้ผลแลบมาแล้วนะฮะเราจะได้ เรียกคนเหล่านั้นเข้ามาไว้ในศูนย์อย่างไรจำนวนเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ต้องรอเย็นนี้ครับ
อืมครับรอเย็นนี้แล้วก็เริ่มดำเนินการเอาผู้ป่วยเข้าได้ก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้อ๋อเต็มเต็มเลยเหรอฮะหรือว่าค่อยๆทยอยเข้ามา
น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับ ก็ต้องดูตัวเลขครับงั้นอาจจะทยอยเข้ามาครับ
อ๋อครับอาการบริหารจัดการอย่างอื่นก็คือทางจังหวัดจะเป็นคนดูแลต่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับจังหวัดก็เป็นคนคอยบริหารศูนย์นะครับซึ่งศูนย์นี้ก็ถูกรับผิดชอบโดยโรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับ
ครับท่านรองครับภาพรวมของโรงพยาบาลสนามครับกับคู่ขนานกับมาตรการการตรวจคัดกรองเชิงรุกตอนนี้โรงพยาบาลสนามมีเพียงพอมากน้อยแค่ไหนครับ
ณปัจจุบันนี้นะครับเมื่อเกิดศูนย์นี้ขึ้นแล้วนะครับสามารถที่จะ ดูแลคนได้เพิ่มมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียนว่าน่าจะเพียงพอครับ
ครับผมเดี๋ยวครับขอบคุณครับ